การไปรดน้ำมนต์ก็ดีก็เป็นการเรียกสติกลับมาสู่ร่างกายในระดับหนึ่งแต่เงี้ย แต่
เลยอะ
มันไม่ใช่แค่รดน้ำมนต์อ่ะมันมีความประหลาดมากกว่ารดน้ำมนต์ธรรมดา
รดน้ำมนต์เนี่ยก็คือรดเองไม่ได้ ไม่รู้ว่าแบบ มันมีผลอะไรหรือเปล่าเป็นน้ำมนต์จากศาลหลักเมืองกรุงเทพค่ะแล้วก็
มัน
คือด้วยความที่มันโควิดเนาะเราก็เลย รดเองที่บ้านก็เอาน้ำมนต์ผสมน้ำนั่นแหละค่ะแล้วก็อาบน้ำมนต์ไปด้วยตัวเอง
ครับ อืม
รดแล้วยังไงต่อฮะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรต่อนะคะ
มีข้อห้ามอะไรไหมฮะ
อ๋อใช่มีเขาก็บอกว่า ห้ามให้คนอื่นน่ะไป ต้องรอจนพื้นแห้งก่อน ถึงจะให้คนอื่นอาบต่อจากเราได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะรับกรรมแทนเราอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ไอ้ของพวกเนี้ย ทานโทษนะขออนุญาตในเมื่อเราอยู่ในรายการนี้เนาะเราพูดตรงๆว่าหนึ่งเลยเนี่ยกรรมมันถ่ายทอดกันได้ด้วยเหรอครับ
อืมไม่ได้ไหมฮะ
ผม ไปทำกรรมมาอย่างหนึ่งเนี่ยผมหิวข้าวผมกินข้าวเนี่ย ผมสามารถถ่ายทอดความอิ่มหรือความหิวให้คุณแอนนาได้ไหม
อ๋อ ไม่ได้
ไม่ได้ กรรมใครกรรมมันกรรมไม่สามารถจะถ่ายทอดได้ไม่สามารถจะแบบผมไม่อยากได้กรรมนี้แล้วผมยกให้คุณแอนนาแล้วกันขี้เกียจละ
กรรมใครกรรมมัน ค่ะ อืม
ไม่อยากให้รับกรรม
ก็เหมือนอารมณ์แบบว่าถ้านาไปอาบน้ำต่อโดยพื้นไม่แห้ง
ถูก
ฉันจะติดกรรมเขาหรือเปล่า
ใช่
อืม
อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือนี่ก็เป็นหนึ่งในความเชื่อที่ต้องบอกว่ามันก็